สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเองที่มีต่อคุณ เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วย เขาอยู่ในความเศร้านะ เพิ่งรู้หัวใจตัวเองที่มีต่อคุณแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขา ช่วยเขาออกจากความเศร้านี้ได้ ว่าคุณหวังดีกับเขาเนี่ย ห่วงใยเขา ว่าเขาเหมือน อยู่ในความผิดหวังความเศร้า แล้วเขาถึงรู้หัวใจตัวเอง ว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขาน่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วย เริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ต้องการเริ่มต้นใหม่ ว่าคุณจะเข้าใจเขารักเขา เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเนี่ย เขาจะไม่ยอมแพ้มันเนี่ย เอาชนะมาร เอาชนะอุปสรรค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจคุณธรรมนำทาง แล้วเขาจะแก้ไขเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อให้คุณ ยื่นมือเข้ามาช่วยเขา เข้าใจเขา เริ่มต้นใหม่ รักที่ดีมาให้คุณ เพราะรักที่เนี่ย เหมือนทำในสิ่งที่ถูกต้องละ มากกว่าถูกใจ คุณธรรมนำทาง ใช้เหตุผล นำความถูกต้อง ความดีงาม เรื่องราวดีๆมาให้คุณ แต่ตอนนี้เขาวิตกกังวลมาก คุกคาม วิตกกังวลว่าคุณจะรักเขาไหม เขาจะทำอย่างไรดี วุ่นวายใจ เพิ่งรู้ใจตัวเอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ว่าจะ เดี๋ยวอย่างไรอีก ง้อ เขาจะมาง้อคุณ พูดให้คุณเข้าใจเขาเนี่ย ง้องอน ว่าคุณจะให้อภัยเขา ยื่นมือเข้ามาช่วย หวัง ว่าความรักนี้จะสมหวัง จะเริ่มต้นใหม่ได้ แก้ไขเรื่องราวที่ผ่านมา แต่เขาวิตกกังวลน่ะ วุ่นวายใจมาก คุกคาม เพิ่งรู้ใจตัวเอง เขาจะมาง้อคุณ พูดคุยบอกให้คุณรู้ แต่ก็เก็บซ่อนไว้ ในใจ ไม่พูดไม่บอกนิ่ง โดยทุกคุณก็ไม่รู้อะ ว่าเขาอะ แต่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วเขาก็นิ่ง ไม่รู้จะทำอย่างไร สายเปย์ เนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณ ที่เขาจะเปย์คุณได้ ทรัพย์สินเงินทองความสุข เรื่องราวดีๆมาให้คุณ เพื่อที่จะออกจากอุปสรรคปัญหารักที่จับต้องไม่ได้จากลา ไกลกันห่างกัน เนี่ย เหมือน แล้วเขาจะทำอย่างไร ว่าอยู่ที่คุณน่ะ เพราะเขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง เขาอยากเริ่มต้นใหม่ละ เขาหวังว่าคุณจะยื่นมือเข้ามาช่วยเขา หวังว่าคุณจะให้อภัยเขา เขาจะมาง้อคุณ ฟันฝ่าอุปสรรค เขาก็จะไม่ยอมแพ้นะ ไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามมากมายเพียงไร จะเอาชนะใจคุณ แล้วมีคุณเป็นกำลังใจ เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขา ดีกับเขา คุณอยู่ในใจเขา ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยากมาง้อคุณ น่ะ ไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในความทรงจำของเขา แล้วก็คิดถึงคุณ นะ ตอนนี้คิดถึงเรื่องราวดีๆ ความจำดีๆ เรื่องราวที่คุณ มอบสิ่งดีๆให้เขา แล้วเขารู้แล้ว ตอนนี้หัวใจเขา ว่ารักคุณ คิดถึงคุณ เป็นความรักที่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ คิดถึงคุณ คนที่คุณกับเขาจากลากัน ไกลห่างจากกันไปแล้ว พอปีนี้พูดถึงจากลา อยู่ที่คุณละ เพราะคนหนึ่งไป คนหนึ่งเสียใจ รักที่จับต้องไม่ได้ แต่เขาอะจะไม่ยอมแพ้ จะเอาชนะใจคุณ เพราะเขาจะฟันฝ่าอุปสรรค เอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือความรักที่เขาทำให้คุณวิตกกังวลนะตอนเนี้ย มีความเหมือน คุกคามอะ คุณวุ่นวายวิตกกังวลเพราะเขาเหมือนกันอะ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วเรามาดูว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ เขาเป็นใคร เรามาดูพลังงานตัวเขา เพิ่งรู้ใจตัวเอง พระพิฆเนศ ดูเขาดูเพียบพร้อมความอุดมสมบูรณ์ ราชาโชค ความสุข ทรัพย์สินเงินทอง ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะ ดูเขามั่นคง เนี่ย ด้วยความมีฐานะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ หน้าที่การงานการเงินชีวิตเขาดูอุดมสมบูรณ์อะ เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองความสุข แล้วเขาจะมาเปย์คุณเนี่ย หยิบยื่นรักดีๆให้คุณได้ หรือไม่ถ้าตัวเขาไม่ประสบผลสำเร็จ เขาเป็นคนที่มุ่งหวังมุ่งมั่นตั้งใจ ชีวิตต้องได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองความประสบผลสำเร็จในชีวิต ดู มีความมั่นคงอะชีวิตเขาต้องดีต้องเพียบพร้อมต้องอุดมสมบูรณ์ประสบผลสำเร็จ แล้วเขาเป็นคนที่ ลังเลกับเรื่องความรักดูไม่แน่ใจปรารถนาคนรักความรักที่ดีที่สมบูรณ์แบบที่เหมาะสมสำหรับเขา เขาต้องการพูดคุยกับคุณเหนื่อยล้ากับความรัก พญาครุฑกับนางกากีที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ต้องการมีคนมาช่วยเหลือเนี่ยเขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาช่วยเหลือเขา เพราะเขาด้วยตัวเขาตัดสินใจผิดพลาด เรียกหาคุณ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร การเรียกหาเรียกร้อง ต้องการเหมือนคุณนิ่งเขานิ่งความไกลความห่างความแตกต่างกัน แล้วคู่กับไพ่เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาน่ะทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ มากกว่าถูกใจคุณธรรมนำทาง หวังตั้งใจว่าคุณคือคู่ของเขา มั่นคง ท้าววิรุฬหก แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ เนี่ยท้าววิรุฬหกเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นกับเขาในตอนเนี้ย เพราะตัวเขาเองคิดผิดตัดสินใจผิดพลาดทำให้เขาเสียใจ แล้วรู้ใจตัวเองแล้ว แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณเพราะท้าววิรุฬหกความเก่งความรู้ความสามารถแล้วก็อดทน รอคอยความสำเร็จสมหวังได้ จบ พญายมราช ความผิดหวังความเสียใจ อยากเริ่มต้นใหม่ เพราะพญายมราชเนี่ยก็เป็นการพิพากษาด้วยตัวเขาเองทำนะถึงเจ็บถึงผิดหวังแล้วเขาจะมาง้อคุณอยากเริ่มต้นใหม่อยากพูดอยากคุยกับคุณให้คุณเข้าใจเขาแล้วเขาจะเปลี่ยนตัวเขาเองเนี่ย เพื่อความมั่นคงในอนาคตเพราะเขาเหมือนผิดหวังเสียใจมาก่อนแล้ว กับเรื่องราวที่ผ่านมานะที่เกิดขึ้นในชีวิตเขารู้เข้าใจ จะมาเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาจะทำอย่างไร เขาเรียกหาคุณ คุณดีกับเขาห่วงใยเขาแล้วเขาหรือเขาว่าเขานิ่งเงียบไปจากคุณ แล้วคุณก็นิ่ง ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา พระเทวฤาษี เขาจะเดินทางมาหาจะพูดคุยติดต่อสื่อสารมาหา แต่ใบนี้ดูพลังงานตัวเขาเองเป็น คนที่เก่งนะ เรื่องงานเรื่องเงิน ประสบผลสำเร็จในชีวิตได้อะแต่เรื่องความรักอะใช้เวลา เขาจะอดทน เรียนรู้ศึกษาหาทางออก เพราะคู่กับไพ่เขาก็นิ่ง เก็บซ่อนไว้ ซุกซ่อนไว้ในความรักนี้ไม่พูดไม่บอกคุณ แล้วเขากำลังคิดหาทางออกเนี่ยกำลังศึกษา เพราะเขารู้ใจตัวเองแล้ว ว่าเขาอะรักคุณ คิดถึงคุณนะตอนเนี้ย คุณคือคนที่ใช่ที่เป็นคู่ของเขา เขาจะหาวิธี ที่ให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง ใบนี้ร่วงมาเอง ท้าวทัตตรสเนี่ย คาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณ แล้วเขาจะประสบผลสำเร็จออกจากอุปสรรคต่างๆได้ แล้วเขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณแบบคุณคาดไม่ถึง คู่กับไพ่สายเปย์ เนี่ย คาดไม่ถึง คุณกับเขาจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง เรื่องราวดีๆมาให้คุณแบบคาดไม่ถึง เขาก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณได้มากขนาดนี้ ว่าคุณจะดีกับเขา เขารู้ใจตัวเองแล้ว ที่เขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณได้น่ะ แล้วแต่ละคนละท่าน เพราะคู่กับสายเปย์ อันนี้ก็แบบเท้าทัตตรสอะ สมหวัง ออกจากปัญหาได้ สมหวังได้แบบคุณที่คุณคาดไม่ถึงพระนางสุรัตวดี ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนา แล้วเขาว่าจะทำให้ดีที่สุด ความรักนี้ต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน ต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน นำความสุขมาให้คุณ เฉลิมฉลอง เทพธิดาพระจันทร์ เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอะ เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้นามนาพันธุ์ แล้วเขาว่าคุณจิตใจคุณอะดี จิตใจดี เหมือนเนี่ยจิตใจสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญอะ ความสงบ ความร่มเย็น ร่มรื่น มีความสุข แล้วเขาว่าจะต้องได้เฉลิมฉลองความสุข ความสำเร็จสมหวัง ความรัก ได้ดังที่คิด ที่ต้องการ แล้วเขาจะปรับปรุงตัวเขาเอง เนี่ย เปลี่ยนแปลงแล้วสรุปเป็นอย่างไร เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เดินทางมาหาคุณเริ่มต้นใหม่ พระอรุณเทพบุตร แล้วเขามีพละกำลังความสามารถมุ่งมั่นตั้งใจ บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คิดที่ตั้งใจไว้ได้ เขากำลังศึกษา เนี่ยเรียนรู้หาทางออกหรือปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ว่าจะทำอย่างไร ความรักนี้สำเร็จสมหวัง แม้จะใช้เวลาเขาก็จะอดทนรอคอย นะเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นำรักที่ดีมาให้คุณเดินทางมาหาคุณ รจนากับสังทอง คุณกับเขาดูแตกต่างกัน ความแตกต่าง ความไกล ความห่าง จากไม่เข้าใจกัน ก็ปรับความเข้าใจกันได้ รักที่ดีมาให้คุณเป็นคู่กันได้นะเขาจะเดินทางมาหา ศึกษาหาทางออกอยู่ นะเพราะนี่เขาคิดถึงไม่เคยลืมคุณแล้วคุณก็ไม่เคยลืมเขา คุณก็คิดถึงเขาอยู่อ่ะ จะสมหวังแต่เขาจะอดทนเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง ที่มีต่อคุณ ว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขารักเขาคุณคือคนที่ใช่ละ นำรักที่ดีมาให้เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณ หมายเลข5หมายเลข20หมายเลข7หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข16หมายเลข19หมายเลข11หมายเลข23หมายเลข34หมายเลข7หมายเลข31หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดปีมะเมียหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ เขารู้ใจตัวเขาแล้ว นะเพิ่งรู้ที่มีต่อคุณแต่เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา แต่จะรวดเร็วหรือจะมากน้อยใช้เวลานานเพียงไรแล้วแต่ละคนละท่านนำรักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึงน่ะ สายเปย์มาให้คุณ รักที่ดีมาให้ แล้วเรามาดูว่าเขาเพิ่งรู้ใจตัวเขาเองที่มีต่อคุณ แล้วเรามาดู เขา คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ อยากบอกอะไรคุณเกิดอะไรขึ้นกับเขาอยากบอกอะไรกับคุณเอง ไหวยังไหวสบายยังไหวอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาชนะใจคุณเขารู้หัวใจเขาแล้ว แล้วเขาน่ะชีวิตเขาความรักชีวิตการงานการเงินเขาต้องมั่นคงอ่ะ เขาจะอดทนต่อสู้ทุกอย่าง ให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ ดูเขามีความเก่งแกร่ง งอนไม่พร้อมคุยแต่เขาว่าคุณน่ะจะไม่คุยกับเขา เขาต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ เขารู้ใจตัวเองแล้วถึงแม้คุณจะไม่คุยกับเขาไม่พูดกับเขาแต่เขาก็ยังไหวนะ ยังไหว จะเอาชนะใจคุณ จริงใจเสมอ แต่เขาว่าคุณน่ะจริงใจกับเขาเสมอซื่อสัตย์มั่นคงกับเขาเขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา มีคุณเพราะคุณน่ะ ซื่อสัตย์จะรักมั่นคงกับเขา เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ไม่ว่าคุณจะงอนเขาไม่ว่าจะใช้เวลานานเพียงไร โดดเด่น เนี่ยเขามีความสุข ที่มีคุณ คุณดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณด้วยเนี่ยให้คุณดูโดดเด่นดูดีอะกว่าใครๆอะ มีความสุข นะให้บริจาคนำรักที่ดีมาให้คุณเมื่อคุณนำรักที่ดีให้เขาเขารู้แล้วเขาจะต้อง เหมือนนำสิ่งดีๆมาให้คุณอะให้ได้แล้วแต่ละคนละท่านที่เขาจะทำให้คุณได้ที่จะมอบให้คุณได้ เพราะไปแลกมาเขาบอกว่าเขาไหว ไม่ว่าคุณจะงอนเขาไม่ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรกับเขาจะเอาชนะใจคุณ ซ่อนเร้น ตอนนี้เขาดูนิ่งนะไม่เปิดเผยแล้วคุณก็ไม่รู้ เพราะคู่กับไพ่เขากำลังศึกษา หาทางออกกำลังเรียนรู้นี่ก็เก็บซ่อนไว้ ซ่อนเร้น นั่นก็ซุกซ่อน ยังไม่เกิดขึ้น เขากำลังคิดหาทางออกอยู่จะเอาชนะใจคุณ นะมีอุปสรรคขวางหนาม แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่าเขาอะจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาให้คุณ มาเอาชนะใจคุณนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณตอนนี้เขาหึงหวงห่วงคุณ คู่กับไพ่จากลาไกลห่าง ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว นำรักที่ดีมาให้คุณแต่ดูเขาวุ่นวายใจมาก รู้ใจตัวเองแล้ว นะใบสรุปชัยชนะ นำรักที่ดีมาให้คุณการให้ เมื่อคุณ นะให้ความรักความสุขเรื่องราวดีๆให้กับคุณจะเอาชนะใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาให้ได้ เขาพร้อมที่จะเอาชนะใจคุณ ความรู้สึกของเขาอะ แล้วเรามาดูว่า ความรัก ที่อยู่ในใจเขาอะ เป็นอย่างไรเขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองอะใบนี้ล่วงมาเองบอกว่า เขาไม่อยากปล่อยคุณไปเขาคิดถึงการที่จะได้อยู่กับคุณ คิดถึงเวลาเหมือนชีวิตที่สวยงามมีคุณอยู่เคียงข้างอะ ตอนนี้เขากำลังเอาตัวเองมาเป็นอันดับแรก นะกำลังดูแลตัวเขาแก้ไขตัวเขา มาก่อนแล้วเขาเมื่อชีวิตเขามั่นคงเมื่อเกิดเรื่องราวดีๆกับเขาแล้วเขาก็จะนำรักที่ดีเรื่องราวดีๆมาให้คุณเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยคุณไป เขาคิดถึงเวลาที่จะได้อยู่กับคุณแต่ตอนนี้เขาดูแลตัวเขาก่อน เขากลัว กลัวจนซีเรียสแล้วนะตอนนี้เขากลัวเกินไป แล้วเขาถูกทำร้ายมาก่อน เพิ่งรู้ใจตัวเอง ไม่มีใคร เทียบคุณได้ เนี่ย ไม่มีใครอีกแล้วที่จะเทียบคุณได้ เขารู้แล้ว เข้าใจแล้ว เขารักคุณ ตอนนี้เขาคิดแค่ว่าเขารู้สึกดึงดูดใจ คุณเนี่ยดึงดูดมาก มากแค่ไหนน่ะ เขารักคุณมาก รู้สึกแล้ว เข้าใจแล้ว ใต้สำรับว่าอย่างไร เขาบอกว่าเขารู้ว่าคุณมีความหมายต่อเขามาก มากแค่ไหนเขารู้แล้ว ตอนนี้เขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณเพียงคนเดียวแล้ว มีคนที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร ความบังเอิญ ความสัมพันธ์คู่ได้รับพรด้วยช่วงเวลาที่น่าทึ่งของความไม่สอดคล้องกัน เนี่ยคุณจะพบกับความรักที่ เหมือนบังเอิญแต่ไม่ใช่เหตุบังเอิญน่ะ ได้เป็นคู่กันได้มาพบเจอมาสมหวัง ทุกอย่างเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ เหมือนได้รับพรมาแล้วเนี่ย ช่วงเวลาที่น่าทึ่งจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เป็นความรักที่สอดคล้องกัน ใต้สำรับบอกว่าขอบเขตก็อยู่ที่คุณเอง การคุณให้คุณตัดสินใจหรืออยู่ในขอบเขตของความเหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญอยู่ที่คุณเองเลือกตัดสินใจในเรื่องความรักนี้ อยู่ในขอบเขตของหัวใจคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ